สวัสดีครับได้ยินชัดเจนนะครับ คาบู เกี่ยวกับคาบูนะครับทั้งคาบูแท้คาบูเทียมนะครับ อ่า ผมทำยกเครื่องเหมือนตัวนี้ไปนะครับตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนคาบูนะครับคาบูที่ติดมาเป็นคาบูตรงรุ่นสี่จังหวะนะครับลองซูมไกลๆดู อ่า ตรงรุ่นสี่จังหวะนะครับ แต่เป็นของเทียมนะครับแต่ใช้ได้ไม่ต้องฟิกเรื่องของแท้ของเทียมนะครับเอาว่าสตาร์ทติดง่ายอะไรพวกนี้นะครับคือบางตัวที่ยกเครื่องไปที่ผมเปลี่ยนคาบูไปผมจะแจ้งไว้ตลอดนะครับจะเป็นคาบูสองจังหวะเจ็ดหกเจ็ดมันจะเร่งติดมือกว่านะครับแต่ บางท่านบางคนถ้าเอาไปใช้แล้วนะครับถ้าตอนเช้าๆนะครับติดยากนะครับเราแนะนำคือบนหัวคาบูนะลองมาใกล้ๆมันจะมีฝาปิดนะครับ อย่างตัวนี้ ถ้าเป็นเจ็ดหกเจ็ดก็จะเป็นสีดำนะครับเรางัดฝาปิดตรงนี้ออกนะครับ งัดออก ให้ลูกค้า หาทำไขควงแบนๆเล็กๆนะครับแล้วส่องดูด้านในนะครับมันจะเป็น เป็นแบนปากแบนนะครับคล้ายๆตัวนี้นะครับ ทำการ หมุนออกนะครับทวนเข็มนะครับหมุนออกไปสักจึ๊กหนึ่งนิดเดียวนะครับทีละเล็กทีละน้อยนะครับแล้วลองสตาร์ทดูนะครับอาการที่ลูกค้าบอกว่าติดยากนะครับคือน้ำมันมันลงน้อยนะครับตัวนี้เราจะยกเข็มน้ำมันขึ้นเพื่อให้น้ำมันลงเยอะเพื่อให้ติดง่ายขึ้นถ้ามันยังติดยากอยู่เราค่อยๆเราจำตำแหน่งเดิมไว้ด้วยนะครับว่าเราหมุนไปแค่ไหนนะครับเรา มันยังติดยากอยู่เราก็ค่อยๆหมุนอีกจึ๊กหนึ่งนะครับ ถ้าติดแล้วลองเร่งดูถ้ามันวูบ หรือว่ายังไงลองหมุนมาตำแหน่งเดิมนะครับลองหมุนเข้าหมุนออกประมาณนี้ฮะลองแล้วก็ฟังเสียงด้วยนะครับ นะฮะวิธีการตั้งคาบูของ สอง และสี่จังหวะคาบูผ้าปั๊มนะครับเครื่องสี่จังหวะนะครับจะประมาณนี้นะครับ อ่าตัวนี้เขาเรียกว่าคาบู สี่จังหวะ ตัวเทียมแต่แบบแท้นะครับแต่ตัวนี้ที่ผมใส่ไปเป็นคาบูเจ็ดหกเจ็ดที่บอกนะครับข้อดีคืออย่างที่ทำคลิป ก่อนๆคือจะมีตั้งอากาศนะครับ ที่ลูกค้าถามมานะครับมันติดยากนะครับ มันติดยากตอนเช้าแต่เร่งได้ปกติเราไม่ต้องไปแตะตัว อากาศนะครับให้ไปตั้งที่ น้ำมันอย่างที่ผมบอกนะครับ หมุนทวนเข็มทีละจึ๊กจึ๊กแล้วฟังเสียงลองสตาร์ทดู แค่นี้ครับวิธีการตั้งคืออาการที่ลูกค้าบอกนะครับ คือน้ำมันมันลงน้อย มันทำให้ติดยากนะครับ แต่เวลาร้อนแล้วถ้ามันติดแล้วอ่ะ มันเวลาร้อนสตาร์ทติดง่ายก็คือ ต้องตั้งตัวนี้ เนี่ยฮะ ดูดูประแจ เรา ดึงออกไปดึงออกไป นะฮะ ผมใช้ เหล็กมาเจียแบนๆเล็กๆแบบนี้นะครับ เป็นแบนแบบนี้แล้วค่อยสอดเข้าไปนะครับ มันเป็นคาบูธรรมดานะครับ ทุกยี่ห้อจะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นคาบูแท้จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง ต้องใช้ เขาเรียกว่าใช้เครื่องมือเฉพาะนะครับ ฝากด้วยนะครับ ลองไปตั้งดูครับ ตามนี้นะครับสวัสดีครับ